Three, two, one.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องริบบิ้น Channel วันนี้เราก็จะพาทุกคนมากินหมากเม่ากัน นี่นะคะ มาลองกินกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบ น้ำพริกธรรมดานะคะ เป็นแบบนี้ไม่มีน้ำ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าค่ะ นี่ เรามาลองกินกันค่ะ เราจะเลือกกินเป็น ตัวดำๆก่อน นี่ เราจะจิ้มนี่ก่อน โอ้เยอะๆเลยเยอะๆเลยนี่
มีรสชาติยังไงลูก
มันรสชาติ
สีดำอ่ะลูกสีดำ
เป็นรสชาติแบบ
หวาน
หวานๆก็มีเปรี้ยวอยู่นิดนึง อร่อยค่ะอร่อยมากด้วย
ถ้าสีแดงล่ะ
เราจะมากินสีแดงให้ทุกคนดูกัน นี่จะเป็นลูกสีแดง อย่างนี้ค่ะ ลูกสีแดงก็จะเป็นแบบนี้เหมือนแอปเปิลเลย เราจะมาจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้กันค่ะ ดูนะ มาลองกินกันค่ะ เปรี้ยวค่ะ รสชาติของเขานะคะจะเป็นแบบ เปรี้ยวๆมันแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบอร่อยอะค่ะ เยี่ยมเยี่ยม แล้วอะ เราจะมา กินแบบ เยอะๆเลยมาทุกคนมากินกันค่ะ นี่ เราก็จะมากินนี่กัน โอ้ น่ากินมากๆ อร่อยมาก ของเปรี้ยววันนี้ก็ อร่อยมากๆค่ะ เรียกว่าทุกคนนะคะก็ต้องมีใครรู้จักบ้างนะคะ แล้วก็เมนูนี้เป็นเมนูที่ อร่อย แล้ววันนี้เราก็มากิน กลาง ทุ่งข้าวโพดค่ะ นี่มีข้าวโพดเยอะมากแล้วตรงนู้นก็จะเป็นสวนพริก แต่มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะทุกคน มากินเมนูของเราต่อดีกว่า หอมมากค่ะ นี่มันจะเป็นเนื้ออย่างนี้ค่ะ มีตังก็หิว นี่ อร่อยมาก ดูพวงนี้สิ หนูจะเด็ดลงในนี้ แล้วก็มาซดกัน อู้ดึงยากมากเลย แล้วก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะ อย่า น่ากินไหม ทุกคนน่าจะหิว <laughs> แล้วก็มีสีดำพวงนี้ เอาพวงนี้ลงไป น่ากินมาก อันนี้จะเป็นสำหรับแบบ คนที่กินเผ็ดไม่ได้นะ แล้วทุกคนก็ดูปลาร้าแน่นมากๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดนะ เยิ้มๆเลยทุกคนดูนะ เป็นเมนูอีสานที่น่ากินที่สุดเลย เราจะมากินกันค่ะ ขอตักออกมานะคะ นี่ค่ะ อร่อยมาก เปรี้ยวแบบอร่อยที่สุด นะคะ แล้วหนูก็จะมาชิมแบบนี้นะ น่ากินมากเลยทุกคน ใช้ช้อนดีกว่า น่ากินมาก อร่อยจริง แล้วนี้บอกเลยว่า อร่อยมาก ตอนเด็กหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหนูไม่กล้ากินเพราะว่าหนูกินครั้งแรกแล้วมันเปรี้ยวมากเลยพอหนูไปกินเม็ดแดงอย่างนี้หนูก็เลยไม่กล้ากินเลย แต่ว่ากินรอบนี้อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก แล้วนะคะ ทุกคนน่ะเราอยากให้ทุกคนไปลองทำแล้วก็ไปลองกินดู แล้วจะให้ทุกคนให้คะแนนแต่ละอันว่าสำหรับแบบนี้และแบบนี้อะไรอร่อยสำหรับคลิปนี้ที่แบบอร่อยมาก แล้วก็คลิปนี้หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เอ้า มีตังมาแล้ว <laughs> บ๊ายบาย